สวัสดีค่ะ Isaan In America ค่ะพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับนิ้งละค่ะมื้อนี้ค่ะมื้อนี้ค่ะ ได้ตำแตงกุ้งสะดุ้งสู่พี่สู่น้องกินนะคะเด้อตำแตงแล้วก็ใส่อั่นกุ้งกุ้งนี่เอาไปลวก แต่ว่าอย่าลวกโดนเพราะว่ากุ้งอ่ะมันสิมันสิบ่เด้งมันสิเหนียวเด้อเอาแล้วก็มีบักแรดิชมีบักพริกหวานส้มผักส้มผักอันนี้คั้นเองเนี่ยส้มผักคั้นเองเนาะส้มผักแป้นแล้วก็ใส่อั่นไอ้กะหล่ำมาพี่น้องมากินข้าวโอจินนอน ในวันที่เราโดนล็อกดาวน์นะคะ เราก็กินค่ะ อาจจะเสียงดังในเด้อมีคนแลนอยู่ข้างนอก กุ้งผักอาจสิบ่หลายแล้วพี่น้องช่วงเนี้ยออกไปข้างนอกลำบากเอาได้คั่นส้มผักไว้นี่ล่ะไว้ถ้ากินเนาะอืมคั่นไว้สองกระปุกกรุงเทพกะเมื่อวานเนาะได้ยินข่าวว่าล็อกดาวน์คือกันเนาะอืมดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเอ้าผู้ใดกลับบ้านนอกอะกักตัวเด้อสิบสี่มื้อเนาะอืมไปจากกรุงเทพแซ่บคลิปก่อนหน้าเนี่ยที่กินหอยนางรมอ่ะอื้อเบิ่งเจ้าของในคลิปก็บ่ค่อยมักปานใดเด้อหน้าตาเครียดเนาะมื้อนั้นเป็นมื้อแรกที่โดนล็อกดาวน์อันนี้ก็ไคขึ้นจักหน่อยก็สิได้กินส้มผักไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเบื่อส้มผักเด้อช่วงนี้ผักสดหนูเอามาเฮ็ดผักดองเบิดแล้วหนูย้านมันเน่าก่อนผักส้มผักดองก็แซ่บคือเก่าเนาะ ตอนนี้อยู่อเมริกาก็คนติดเชื้อที่สามหมื่นแล้ว อืม มื้อนี้อาจจะถึงนะสามหมื่น แต่ละมื้อขึ้นบักหลายพันนะ อืมแซ่บคัก เบิ่งข่าวอั่นใน Facebook อั่นเห็นเขาเจ้าแชร์มาอยู่บ่อั่นอยู่หมอชิตแหมคนหลายหลาย อืม แออัดแบบว่าคนไปท่าขึ้นรถกลับบ้านเนาะระวังตัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้ อืม แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าเพิ่งกลับตอนช่วงนี้ ให้ทุกอย่างมันปกติก่อนเนาะอืม สิบอกว่าอยู่เนี่ยค่อนข้างจะซีเรียส หมายถึงว่าตอนนี้เขาก็ห้ามตามปกติเนาะ แต่ว่ามาตรการต่อไป แผนสองก็คือว่าถ้าประชาชนบ่ฟัง ยังก็ยังออกไปใช้ชีวิตตามปกติจั่งซี้เขาก็สิให้ทนะทหารเข้ามาควบคุม นี่คือแผนสองของอยู่อยู่นี่เนาะอืมที่ได้ยินข่าวมา แต่ประชาชนนี่เขาก็ค่อนข้างจะเชื่อฟังนะ ก็อยู่เรือนบ่ได้ออกไปไส โรงงานโรงแรมทุกอย่างปิดเบิด อืม เปิดแต่หม้องให้ไปซื้อแนวกิน แต่ก็บ่ค่อยมีคนออกไปดอก ทุกคนก็กักตุนอาหารไว้ ผู้ใดสิอยากออกไปเนาะช่วงนี้อืม พี่น้องที่ขอตำบักหุ่งเข้ามาเด้อ บักหุ่งบ่มีช่วงนี้ เดี๋ยวจะเป็นตำแครอทแทนนะ บ่ได้ไปตลาด คือบักหุ่งมันต้องไปตลาดไทหรือว่าไปตลาดเอเชียเนาะ ส้มผักแซ่บแซ่บคั้นเป๊ะพอดีเลย บ่เค็มไปบ่อันนี้บ่ส้มไปนะช่วงนี้ แล้วเข้าตู้เย็นไปแล้ว แซ่บ ผักดองบ้านเรา ส้มผักเนาะกินกับตำตำมันแซ่บ กินกับป่นปลาก็แซ่บ เดี๋ยวต้องจัดป่นปลาจักมื้ออยู่มีมีส้มผัก แซ่บขนาด อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บๆไปนำกันเด้อตำแตงกุ้งสะดุ้งนะคะมื้อนี้เด้อกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ ช่วงนี้ พยายามงดของดิบเด้อพี่น้องเด้อเอา เพื่อความปลอดภัยเนาะมันมีโรคระบาดสู้ๆไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพพ้อกันกับนิ้งคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ